รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย
ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกและ Eyes on Globe วันนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์นะครับอธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ วันนี้ท่านมีหลายเรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟังโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นประโยชน์เรื่องที่จับตาเรื่องของเศรษฐกิจโลกและ versus กับเศรษฐกิจประเทศไทยด้วย เรายืนอยู่ตรงไหนและจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ครั้งแรกวันนี้ที่พูดถึงเรื่องของ มันมีสัญญาณชัดเจนที่จีนนั้น ในรอบ 6 ปีไปเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการเรียกว่าเป็น State Visit จากท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้น มันมีสัญญาณอย่างไรในกับความร่วมมือกับเวียดนามที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนี้ต่อไปสักครู่กลับมาพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับ เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับโอ้โห อะไรที่ดูเหมือนจะมี motivation สูงๆนะที่ประธานาธิบดีจีนไปเยือนเวียดนามนี่
ครับ อ่า
กำลังส่งสัญญาณเรื่องของฐานการผลิตก็ดีที่สหรัฐพยายามที่จะไปใช้สิงคโปร์ใช้เวียดนาม
อืม
ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าไปแทรกในพื้นที่ตรงนี้บ้างหรือเปล่าครับเขาถึงก้าวกระโดดขนาดนี้
ก็มีสัก 3 4 4 5ตัวแปรนะ ที่ทำให้เวียดนามพังงาดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็คือโมเดลที่จีนใช้ หรือแม้แต่โมเดลที่อดีต
นั่นแหละ
<laughs> สหรัฐอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นเคยใช้นั่นแหละ
ครับครับ
หลายๆเรื่องนะฮะ
ครับ
ประการแรกเลยก็คือจะต้อง มีระบบเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับตลาดเพิ่มมากขึ้น ใช้กลไกตลาดในการขับเคลื่อนใช้ demand supply ในการขับเคลื่อน
ครับครับ
สองก็คือการลงทุนมากๆในเรื่องของ infrastructure นะครับสามก็คือการพัฒนาเทคโนโลยี
เนี่ย
นะครับ
เรียกว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี Science and Technology เนี่ย
ใช่ ครับ ครับสี่ก็คือการมีการเมืองที่มีเสถียรภาพ และห้ากุญแจดอกสำคัญที่สุดก็คือ การมีคนที่มีคุณภาพ
ก็คือ human capital ที่ต้องลงทุนที่สุด
ครับ ใช่ครับ ชาติไหนก็
ก่อนที่จะอาจารย์ครับประเด็นนี้คือเราต้องพูดสักนิดหนึ่ง human capital เนี่ย ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยคุณจะไปที่ไหนคุณจะต่อยอดในเรื่องของพัฒนาเศรษฐกิจ ของเราเนี่ยมันยาก
ยาก
ถูกไหมอาจารย์นะ
ครับใช่ครับ
โดยเฉพาะที่บอกเราเน้นกับ soft power soft power เนี่ยแต่ถ้าคุณไม่มี human capital เนี่ย ผมว่าแปลกใจว่าทำไมไม่ลงเร่งลงทุนเรื่องของ human capital ให้มากที่สุด
อืม
เชิญอาจารย์นะ
ครับ ก็เราไม่ต้องดูอะไรมากเราดู
อืม
ทวีปอเมริกา
อืม
เราดูความแตกต่างระหว่างอเมริกาเหนือกับอเมริกา ลาตินอเมริกาเห็นได้ชัดเจน
ครับ
นะครับความจริงแล้วเนี่ยศักยภาพทุกๆด้านของลาตินอเมริกา อเมริกา อเมริกากลางอเมริกาใต้มันไม่ได้แตกต่างกว่าอเมริกาเหนือหลายเรื่องดีกว่าด้วย
อืม ครับ
เพราะภูมิอากาศเอื้ออำนวยกว่า
อ่า
นะครับไม่หนาวสุดขั้วแบบกรณีแคนาดาหรือว่า หลายส่วนของสหรัฐอเมริกานะ
สหรัฐครับครับครับ
ครับแต่เราดูดิดูระดับขั้นทางการพัฒนาเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนมันยิ่งกว่าฟ้ากับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ส่วนหนึ่งก็เกิดจากคนนี่แหละนะครับคุณภาพของคนนะไม่ต้องไปพูดถึงอย่างอื่นเลย
นั่นน่ะสิ อ่า
นะเพราะอะไรครับเพราะคุณภาพของคนเนี่ยมันเป็นตัวแปรกำหนดอะไรครับตัวแปรไม่ใช่กำหนดเฉพาะโอกาสทางการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียวนะฮะมันยังพัฒนาเรื่องสังคมและการเมืองด้วย
อืม นั่นน่ะสิ
คุณภาพของการเมืองคุณจะไปได้ดีแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับคนด้วย
เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกตรงนี้ว่า
ใช่ไหมครับ
คุณไปเชื้อเชิญให้เขาแทบตายแต่คุณก็จะไม่ได้อุตสาหกรรมต้นน้ำคุณก็ได้กินแต่ปลายน้ำถูกไหมอาจารย์นะ
ครับ ครับครับ
ที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีเอาว่างั้นเถอะถูกไหมเชิญต่ออาจารย์นะ
ครับ ครับ ก็เป็นประเทศ รับจ้างผลิต
เออ
เป็น
เป็น OEM
ครับ
หรือว่าเป็นฐานการผลิตที่ผลิตปลายน้ำอุตสาหกรรมปลายน้ำ
นะฮะ ครับครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือตัวแปรสำคัญนะฮะ
อืม
ที่ชาติไหนก็ตามถ้าละเลยใน
อืม
4-5 เรื่องที่ผมกล่าวถึงเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยี R&D เนี่ยอืม
มันยากที่จะพัฒนานะฮะเรื่องของระบบ infrastructure เรื่องของ เทคโนโลยี
ครับ
เรื่องของ ระบบเศรษฐกิจที่เอื้ออำนวยต่อ ความอยากเข้ามาลงทุนของต่างชาติหรือว่าความอยากจะลงทุนของ
อ่า ครับ
ผู้ประกอบการภายในประเทศเองนะครับแล้วก็เรื่องของภาคการเงินที่มีการพัฒนามากน้อยแค่ไหนเรื่องของคนเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองมันก็ขึ้นอยู่ 4-5 เรื่องนี้แหละ
เออ
นะครับฉะนั้นชาติไหนที่มีพัฒนาน้อยพัฒนาตามเพื่อนไม่ทันนี่นะฮะก็ไปไล่ดูเลยว่าไอ้5เรื่องที่ผมพูดเนี่ย ทำได้แค่ไหน
อืม
นะครับและไอ้5เรื่องเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือคน
เออ
เพราะคนมันเป็นที่มาของทุกเรื่องไง
ถูกต้อง
นะครับ ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของระบบการศึกษาเนี่ยจึงมีความสำคัญมากไม่ใช่เฉพาะการศึกษาในระบบ หรือว่าการศึกษาที่เป็นทางการที่เราเรียกว่า formal education นะฮะ
แล้วโดยเฉพาะภาษาต้องเป็น universal ก็คือภาษาอังกฤษหรือว่าในอนาคตภาษาแมนดารินคือภาษา Chinese language อ่า
ครับ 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 เพราะมันทำให้เราเข้าถึงองค์ความรู้ได้ทั่วโลกไงฮะนะครับ
อ่า ครับครับ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการพัฒนาคนเนี่ยมันเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่
อืม
ทำให้เวียดนามเนี่ยนะหรือแม้แต่หลายๆชาติอย่างสิงคโปร์เนี่ยถามว่าสิงคโปร์มีอะไรใช่ไหมครับพื้นที่700กว่าตารางกิโลเมตรใช่ไหมฮะนะครับไม่ถึงครึ่งของกรุงเทพด้วยซ้ำไปทำไมพัฒนาขึ้นมาจนกลายเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าระดับโลกได้นะ
ไปได้ อืม อืม เออ
เราดูเกาหลีใต้มีอะไรครับพื้นที่แค่ แสนตารางกิโลเมตรเกาหลีใต้เนี่ยแค่1
เออ
ใน 5ของไทยนะพื้นที่เขานะฮะประชากรก็น้อยกว่าเรานิดเดียวนะและขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเรา ดูกรณีญี่ปุ่น นะญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ไม่ถ้าไม่มีทรัพยากรใดเลยมีแต่แผ่นดินไหวมีแต่สึนามินะฮะนะครับที่เกิดบ่อยๆแต่ดูเขาพัฒนาประเทศตัวเองได้รวดเร็วก็เพราะอะไรก็เพราะคนเนี่ย คนนี่เป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดนะฮะนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการให้ความสำคัญต่อเรื่องการศึกษานี่สำคัญมากเหลือเกินนะแต่ว่าผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เวียดนามได้ให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องกันมา และเราลองเปรียบเทียบดูความเหมือนกันระหว่างเวียดนามกับจีนนี่นะฮะในเรื่องของการสร้างคนเนี่ย
อย่างที่ ครับ
ก็เพราะทั้งคู่เนี่ยผ่านระบบสังคมนิยมมา
อืม
สมัยสังคมนิยมเนี่ยเขาให้คุณเรียน STEM นะฮะเป็นหลัก
อืม
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับคณิตศาสตร์นะฮะเหล่านี้เป็นต้นนะฮะนะหรือว่า engineering อะไรทั้งหลายนะฮะ
อืม
เขาไม่ให้คุณเรียนสังคมศาสตร์เยอะแยะมากมายเรียนมนุษยศาสตร์เยอะแยะมากมายเพราะว่าเรียนแล้วฟุ้งซ่าน
เออ
นะเรียนแล้วก็ขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลใช่ไหมฮะนะ
เขาเขาให้เอาเรียนที่ไปพัฒนาประเทศได้เต็มๆเลย
ครับ ใช่ใช่เอาไปใช้งานได้เลยนะฮะครับ
ตรงๆเลยสายตรงว่างั้นเถอะ
ครับฉะนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไม บุคลากรรุ่นใหม่ของเวียดนามเนี่ยนะครับหรือว่าทรัพยากรคนของเวียดนามเนี่ยจึงมีคุณภาพเหนือกว่าหลายๆชาตินะฮะก็เพราะมันผ่านการหล่อหลอมจากระบบอย่างนั้นมาแต่ครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็นระบบที่อาจจะมีปัญหาเพราะว่ามันต้องอยู่ภายใต้เผด็จการมากๆใช่ไหมครับแต่พอเขาปลดปล่อยตัวเองออกมาเนี่ยมันก็ไปฉิวอย่างที่เราเห็นอยู่ขนาดนี้นะฮะ
เขาพร้อมเลย
ครับฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะฮะว่าเวียดนามทำไมตอนนี้มันจึงเข้าตาโลกเหลือเกิน เวียดนามทำท่าจะกลายเป็นฮับของอาเซียนส่วนบนแล้วเป็นได้แน่นอนนะครับแล้วก็ ใครเป็นผู้เสียแชมป์ ทุกคนต่างก็ลองไปคิดดูนะครับนะว่าก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันเนี่ย
เดี๋ยวถ้างั้นไม่มันไม่ใช่สิ่งที่
นะครับ
ไม่ใช่เกินคาดนะ
ครับครับ
ผมว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้อยู่อย่างเงี้ยนะ เวียดนามแซงไทยแล้วนะ
ครับ
เพราะอาจารย์บอกว่าเราคุยตั้งแต่ตอนนั้น GDP ของเวียดนาม 50,000 ล้านเหรียญ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อ่า
ในขณะที่ไทยตอนนั้น500,000 ล้านเหรียญ
ครับ
ตอนนี้ไทยก็เกือบเกือบ600,000 ล้านเหรียญ8 8 9 ปีผ่านมาเนี่ย เวียดนามขึ้นมา4 แสน3แสนเขา springboard เลยนะ8เท่าละ
ครับ20 กว่าปีที่แล้วผมยังจำได้ดีประสบการณ์ตัวผมเองนะผมมีโอกาสไปประชุมไป
อืม
อะไรต่างๆในเวียดนามบ่อยในช่วงนั้นนะฮะ
อืม ครับ
ไปถึงนี่นะครับตอนนั้นเขาเพิ่งจะเปิดประเทศใหม่ๆเวลาที่เรามี
เออ
coffee break ตอนที่เรามีการประชุมกันนะฮะอะไรต่างกันเนี่ยนะเวลาเราจัดไอ้
เออ
conference workshop อะไรทั้งหลายเนี่ย นะครับแล้วเราก็ดื่มกาแฟแล้วก็ทานขนมเค้ก คนเวียดนามเนี่ยเข้ามาคุยด้วยภาคภูมิใจว่าเดี๋ยวนี้เราทำขนมเค้กเองได้แล้ว
เอ
20 กว่าปีที่แล้วเองนะทำขนมเค้กตอนนี้ทำแล้ว
เออ
ตอนนี้เขาทำอะไรครับเขาทำเซมิคอนดักเตอร์ทำชิปคอมพิวเตอร์ นะครับส่งออกไอ้ซัมซุงไปทั่วโลกนะซัมซุงก็ย้ายฐานเข้าไปทั่วโลกนะครับเพียงแค่2ทศวรรษ
คือในอุตสาหกรรมต้นน้ำอ่ะว่างั้นเถอะเออ เออ
นะครับไอ้นี่เป็นตัวชี้เลยนะผมจำได้แม่นเพราะตอนนั้นเพราะว่าหลังนั้นตอนก่อนนั้นมันเป็นระบบสังคมนิยมไง
เออ ผมแชร์ประสบการณ์อาจารย์
ครับ
ตอนเราไปเวียดนามเมื่อสัก10 ปีที่แล้ว
ครับ
เขาบอกเขาพูดแบบเขาขำมากว่าเราเอาประเทศไทยเนี่ยไป compare to เวียดนามเขาคิดว่าประเทศเขายังด้อยกว่าเยอะแต่ท้ายทุกวันนี้ปรากฏว่าเขาถีบตัวสูงขนาดเรียกว่าใกล้เคียงกับ
ครับ
GDP ประเทศไทยแล้ว
ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
และโดยเฉพาะอย่างอาจารย์ฮะอาจารย์เป็นที่เราเข้าใจกันดีอยู่ว่า เวียดนามเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาลเขามองเห็นคุณค่าการศึกษาที่อาจารย์บอก
ครับ
คือต้องสร้างคน human capital เนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
ไม่ว่าจะพัฒนาอะไรก็ตาม
ครับ อืม
ถ้า human capital เรียนรู้ไม่ได้ทำไม่ได้ มันก็ไม่เกิดถูกไหมอาจารย์นะทุกอย่างต้องใช้
ครับ ครับ
human capital จะไปใช้ AI จะใช้ robot อะไรก็อาจจะได้นิดหนึ่งส่วนหนึ่งแต่
ครับ
human capital ต้องได้ก่อน
ต้องได้ก่อน
เขาถึงจ้าง Oxford Cambridge มาวางมาตรระเบียบระบบการศึกษาของเวียดนามเนี่ย
ครับ อืม
ด้วยทุนอาจจะเป็นตอนนั้น100 ล้านเหรียญมา ซึ่งมันถูกโอตอนนี้เวียดนามเรียกว่า
อืม
return กลับมานี่มันเกินแบบ เกินคุ้มค่ามหาศาลอาจารย์มองใหญ่เรื่องนี้ฮะ
ครับ ผมว่าการสร้างสิ่งแวดล้อมให้คนมันใฝ่รู้เนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
เด็กเวียดนามเนี่ย
เออ
เด็กที่เรียนชั้นยังไม่ถึงมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำไปชั้นมัธยมปลายอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
ตอนเย็นๆหลังจากที่เขาเลิกเรียนแล้วเนี่ยเขาจะไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนต่างชาติเยอะๆมีฝรั่งเยอะๆแล้วไปเลยครับไปอาสาสมัครเป็นไกด์
โอ้ โอ้ได้ภาษา
เป็นไกด์นำเที่ยวโดยที่เขาอาจจะไม่คิดค่าตัว
เออ มีรายได้เดี๋ยวได้ภาษาด้วย
หรือว่าคิดค่าตัวบ้างไม่คิดค่าตัวบ้างแต่ว่าต้องการอะไรต้องการฝึกภาษา
เออ
นี่คือ
คือสิ่งที่เขาขวนขวายเออเออ
ความแตกต่างของเวียดนามกับชาติอื่น
อืม
ใช่ไหมครับนะนี่เห็นได้ชัดเลยว่าเขาต้องการใฝ่รู้เรื่องของการฝึกภาษาก็ดีเรื่ององค์ความรู้ต่างๆนะครับรู้จักคนต่างชาติอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือ
อืม อืม
กุญแจดอกสำคัญเลยที่สร้างให้เวียดนามเนี่ยพังงาดขึ้นมาอย่างรวดเร็วจนเหมือนก็ <laughs> เป็นมังกรน้อยอ่ะนะครับมังกรน้อยที่กำลังจะกลายเป็นมังกรตัวใหญ่
อืม คือแสดงว่าเขาทำให้คนของเขาเนี่ยเป็น
มากยิ่งขึ้นนะฮะ
habit เป็นนิสัยเลย
ครับ
ว่าศึกษาหาความรู้ไขว่คว้าเรียกว่ามี enthusiasm ในตัว
ครับ
มีความกระตือรือร้นถูกไหมอาจารย์นะ
ครับ ครับมีเป้าหมายของชีวิตมี
เออ
mindset ที่ถูกต้องนะฮะครับนะครับผมว่าพวกนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
อ่า แสดงว่าพวกนี้ไม่ใช่หมดเวลาแบบบ้านเราไปเที่ยวเธคเที่ยวผับไม่ไปอ่ะเขาไปเอาความรู้มากกว่า
มันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่
เออ ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นหลัก
ไม่ใช่ประเด็นหลักนะฮะครับ
เพราะฉะนั้น priority ที่อาจารย์พูดเนี่ย first priority ที่ ประเทศไทยที่ต้องทำต้องละเลยไม่ได้คือสร้าง
ครับ
human capital
ครับ
และสำคัญที่สุดถูกไหม R&D ต้องมาอ่ะเชิญนะอาจารย์
แล้ว อย่าไปฝากไว้หวังความหวังไว้กับสถาบันการศึกษาในระบบ
เออ
ไม่ทันการหรอก
เออ
ระบบการศึกษาในระบบของเราก็ถูกระบบราชการครอบงำมาก
อืม
ระบบอะไรต่างๆครอบงำมากนะฮะ
อืม
อย่าไว้ ไปฝากความหวังไว้อย่างสิ้นเชิงนะฮะแต่ว่าใช้ระบบการศึกษานอกระบบ
อืม อืม
หรือว่าการศึกษาอย่างไม่เป็นทางการที่ผมเรียกว่ามันเป็น non formal education เนี่ย
อืม
ระดมว่าทำอย่างไรถึงเราสามารถ เรียนรัดทางการพัฒนาคนได้
อืม
นะครับคุณไปหวังไว้กับสถาบันการศึกษาในระบบเนี่ยผมว่าไม่ทันกินไม่ทันจานนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้ว
แล้วเราก็
นะว่ามันผ่านมากี่สิบปีมันก็มาได้แค่นี้
รอมา 50-60 ปีก็ได้อยู่อย่างเงี้ย
ใช่นะ
อืมอืม
ฉะนั้นคืออะไรครับก็คือว่าทำอย่างไรทำให้ หน่วยงานธุรกิจเอกชนทั้งหลายเนี่ยเขามีแรงจูงใจเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาคน อันนี้ผมฝากไว้เลยนะฮะนะไม่ว่าคุณจะมีระบบของการรัฐเข้ามาช่วยอุดหนุนหรือว่ารัฐไปส่งเสริมในแง่ของการใช้กลไกภาษีอากร
อืม
ว่าถ้าเผื่อคุณทำ training แบบนี้คุณอะไรต่างๆแบบนี้คนไปทำให้คนมันมีไอ้ดิจิตอลเทคโนโลยี literacy ความสามารถอ่านออกเขียนได้ทางเทคโนโลยีนะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากเพราะคุณเรียนจบมัธยมปลายไม่จบด้วยซ้ำไปคุณก็ทำได้แล้ว
อืม อืมอืม เออ เออครับ
นะครับนะเพราะว่าพื้นฐานเพราะว่าทุกวันนี้องค์ความรู้เนี่ยมันอยู่ใน
ครับ
media ต่างๆมันอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะเพียงแต่ชี้ทางให้เขาถูกต้องให้เขาเห็นถึง
ครับ
ความหมายความ
สิ่งประโยชน์คุณค่าที่เขาจะได้
ก้าวหน้าของชีวิตอะไรต่างๆที่เราจะบรรลุเนี่ยนะฮะ
อืม
ฉะนั้นอันเนี้ยคือผมว่าใช้เวลาไม่กี่ปีหรอกสัก5 ปี5 ปี10
อืม
ปีนะฮะผมว่า5 ปีด้วยซ้ำไป
อืม
ระดมให้เต็มที่เลยนะและที่ต้องสร้างให้มากที่สุดก็คือความสามารถ อ่านออกเขียนได้ทางด้าน เทคโนโลยีดิจิทัล นะครับเพราะว่าอะไรเพราะทุกวันนี้มันมีอะไรบ้างที่มันไม่ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีใช่ไหมครับและอันนี้มันไม่จำเป็นคุณต้องไปพึ่งการศึกษาในระบบอย่างเดียว การศึกษาในระบบก็อาจจะเข้ามาช่วยด้วย
อืม
ช่วยด้วยก็ยิ่งดี
สนับสนุน
บุคลากรในการศึกษาในระบบเนี่ยนะฮะเพราะทุกวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าบุคลากรในการศึกษาในระบบเนี่ย
อืม
มันก็ถูกพัฒนาการอ่ะ
อืม
ด้วยระบบต่างๆเองนะอย่างกฎระเบียบต่างๆเยอะแยะมากมายอย่างที่เราเห็นอยู่
ครับ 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 ครับ
นะครับฉะนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจึงเราจะต้องหาทางเลือกใหม่ๆในการสร้างคนพัฒนาคน
อืม
อย่างมากและอย่างรวดเร็วนะฮะบริหารเวลาให้มากที่สุดให้มีคุณค่าให้มากที่สุดผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
และเด็กไทยที่ส่วนมากต้องบอกว่ายอมรับว่าอ่อนเรื่องของ English proficiency ในการออกเขียนได้ภาษาอังกฤษในการสื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไปเห็นได้ว่าเราเรตติ้งเข้ามาเนี่ยเราบ๊วยเลยนะประเทศไทยตอนนี้ในอาเซียน
ครับ นะ ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจะสื่อสารได้ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนคุณสื่อสารไม่ได้มันก็ไปต่อยากอะผมมอง
อืม ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืมอ่ะทีนี้มาเรื่องของถ้าอาจารย์มองแล้วก็ชับความสัมพันธ์ระหว่างสีจิ้นผิงกับ นายกรัฐมนตรีเวียดนามนี่อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
มันเป็นเศรษฐกิจที่มีความเกื้อกูลกันสูงมากระหว่างจีนกับเวียดนาม
เออเออเออ complementary เหรอ economy เหรอ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ใช่เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นช่วงที่จีนต้องย้ายและขยายฐานการผลิตออกนอกประเทศพอดี
อ๋อเออเออ นั่นดิ อืมอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทของจีนเองหรือว่าบริษัทของต่างชาติที่เข้าไปลงทุนอยู่ในประเทศจีน เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเวียดนามเนี่ยจึงกลายเป็นคู่ค้าหมายเลขหนึ่งของจีนนะครับ
เออ
มีจีนเป็นคู่ค้าหมายเลขหนึ่งนะ
แล้วทำไมเขามองข้ามไทย
ฉะนั้นเราจึงไม่น่าแปลกใจปีที่แล้วเนี่ยจีนกับเวียดนามค้าขายกันเนี่ย175,000 ล้านเหรียญ
อืม
แล้ว 140,000 ล้านเหรียญหรือว่า 70-80%เนี่ยมันเป็นการค้าขายสินค้า intermediate goods
อืม
พวกชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆแสดงว่ามันมีการเชื่อมโยงของ
อืม
supply chain กันอย่างแนบแน่นอย่างใกล้ชิดนะก็แสดงให้เห็นแหละว่าแม้ว่าจีนจะย้ายฐานขยายฐานออกมาเนี่ยมันไม่ได้กระทบต่อเศรษฐกิจจีนมากเพราะอะไรครับเพราะว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆไอ้อะไรต่างๆ
อืม อืม
component ต่างๆมันจะต้องผลิตในจีนไง
อืม
เพราะเวียดนามเนี่ยคงยังเล็กเกินไปที่จะผลิตทุกอย่างได้ด้วยตัวเองมันย้าย cluster ออกมาทั้งหมดไม่ได้หรอกนะ
ครับ ครับ
มันจึงไม่น่าแปลกใจว่ายิ่งมีการ ยิ่งจีนเนี่ยขยายฐานการผลิตมากเท่าไหร่เนี่ยกลับปรากฏว่าการค้าระหว่างเวียดนามกับจีนยิ่งเพิ่มสูงขึ้น
อืม
เพราะว่าเวียดนามเนี่ยมีจีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งมาตั้งแต่ปี 2004 หลังจากเปิดประเทศได้ไม่กี่ปีเองเพราะเวียดนามเปิดจริงๆก็คือประมาณสักปี 2000 แม้ว่าเขาจะมีนโยบายโดยเมื่อตั้งแต่ก่อนนั้นสัก10
ครับ
กว่าปีแต่ว่าก็ยังไม่ได้เปิดอย่างจริงจัง
ครับ
มาเปิดจริงๆประมาณ 20 ปีที่แล้วเวียดนามนี่นะฮะแล้วเขาก้าวกระโดดขึ้นมาได้โดยได้จนถึงขนาดนี้อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะนะครับครับก็นั่นก็เป็นตัวแปรนะว่าถ้าเผื่อว่าเวียดนามกับจีนผนึกกำลังกันเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
อืม อืม อืม
นะครับมีช่องว่างของความสัมพันธ์ที่ลดลงนะฮะในด้านต่างๆที่เป็นตัวแปรที่อาจจะเป็น
อืม
ด้านลบอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วเขาร่วมมือกันได้ดีเนี่ยโอ้โหอันนี้ผมว่า
ยิ่งกับยิ่งไปไกลใหญ่
ศักยภาพเนี่ยสุดๆเลยนะฮะนะครับนะแล้วเวียดนามเนี่ยเป็นฮับของอาเซียนส่วนบน
เออ แล้วเวียด อืม
อย่างแน่นอนในเวลาไม่เกิน 4-5 ปีข้างหน้านี้นะครับนะ
แล้วเวียดนามเขาเดินตามจีนแทบจะทุกอย่าง ที่เขาพัฒนาประเทศเนี่ย
การเมืองก็เหมือนกัน
ใช่ไหมอืม
การปกครองก็เหมือนกัน
อืม
แนวทางพัฒนาเศรษฐกิจก็เหมือนกันนะฮะ
อืม โอ้นี่เป็นเรื่องที่ ต้องคิดว่าประเทศไทยจะทำยังไงนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การดึงดูดการลงทุนเนี่ยถ้า human capital เราไม่พร้อมในหลายเรื่อง infrastructure เราพร้อมละถือว่าเราถือเป็นประเทศที่
ครับ
ชั้นนำเรื่องของ infrastructure นะครับแต่ว่า ถ้าเรื่องของ human capital เราไม่ได้เนี่ยก็โอกาสที่จะดึงดูดการลงทุนพวก high tech พวก เซมิคอนดักเตอร์ต่างๆเนี่ยอุตสาหกรรมต้นน้ำนี่แทบจะเรียกว่า อันนี้เลยน่าคิดไงอาจารย์ที่อาจารย์บอก
ครับ
เขากำลัง จีนกำลังให้ความสำคัญอย่างมากในการร่วมมือ
อืม
กับเวียดนาม
ครับ
ผมถึงว่าเขามองข้ามไทยไปได้ยังไง
แล้วมันไม่ใช่แค่จีนอย่างเดียว
น่าจะเป็นตัวแปรพวกนี้ เออ
อเมริกาก็เรียกว่าโอ้โหเข้าไปปฏิสัมพันธ์ญี่ปุ่นก็ไปยุโรปก็ไปหมดนะฮะนะครับแล้วปีนี้นะครับ
เออใช่ไหม เออ เออ อ่า
ปี 2023 นี่นะฮะ
อืม
เวียดนามได้เซ็นไอ้ข้อตกลงแบบ Comprehensive Strategic Partnership เนี่ย
โอ้โห
กับทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นด้วย
ว้าว
นะครับความจริงเขามีกับจีนมา 15 ปีแล้วนะฮะกับอินเดียกับรัสเซียก็มีมาแล้วหลายปีแต่ปีนี้เขายังสามารถเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างกว้างขวางได้อีก2ชาตินะฮะ
อาจารย์ถ้าเราจะไปถึงจุดนั้น
นะครับ
comprehensive strategic partnership นี่แสดงว่าเราต้องแสดงให้เขาเห็น proven ก่อนว่าคนของเราพร้อม human capital เรามี แล้วเพียงพอที่ดูแลเรื่องเหล่านี้ที่จะรับอุตสาหกรรมต้นน้ำเข้ามาแบ่ง ratio แบ่งส่วนเข้ามาในประเทศไทย จำเป็นต้องอย่างนั้นนะเพื่อให้เขาเห็น
คุณก็ต้องทำตัวให้เป็น somebody
เออ
นะครับ
เออ
เป็น somebody management การบริหารว่าตัวเอง เป็น somebody เป็นคนใคร
ที่อยู่ในสายตา
ใครสักคนที่มีความสำคัญ
อยู่ในสายตาว่างั้นเถอะ
นะ ครับนะจะมีความสำคัญมาก
แต่เพราะนั้นไอ้
ฉะนั้น
somebody นี่คือมาเรา back up เราต้องพร้อมถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะเรื่อง human capital
ครับ
แล้วก็การสื่อภาษา ที่จะได้ สิ่งที่ดีมา
Human Capital เรื่องนโยบายเรื่อง
เรื่อง stability อย่างที่อาจารย์บอก
หน่วยงาน ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวพันนะ ครับ
ว้าวนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณท่านอาจารย์สมภพเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมครับเราช่วยกันติเพื่อก่อแล้วเราอยากให้ประเทศไทยนั้นรุดหน้าไปได้ไกลกว่านี้อีกมากในขณะที่ประเทศเรามีศักยภาพทุกอย่างพร้อมนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องใส่ใจเรื่องของ human capital ทุนมนุษย์นี่แหละครับ เรื่องของ R&D วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยเราต้องให้เป็นเป้าหมายหลักที่จะทำให้ประเทศที่เขาพัฒนาหรือด้อยพัฒนาทุกวันนี้เขาพัฒนาไปไกลเนี่ยก็เพราะด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเท่านั้นนะครับ ครับขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมดูช่อง 5 กด 5 ครับวันนี้ผมขออนุญาต ลาไปพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพ มานะรังสรรค์นะครับสวัสดีครับ
หลักการสอนของพระพุทธองค์นั้น นักปราชญ์ราชบัณฑิต ท่านเรียกรวมๆกันว่านวังคสัตถุศาสตร์ ก็แปลว่า คำสอนของพระศาสดา ที่มีองค์ประกอบ 9 ประการ ในนวังคสัตถุศาสตร์หรือรูปแบบการสอนของพระพุทธองค์ทั้ง9นั้น หนึ่งรูปแบบที่พระพุทธองค์ทรงใช้ อย่างได้ผล ก็คือรูปแบบที่เรียกว่าคาถา สโลกหรือกวีนิพนธ์ กวีนิพนธ์ เป็นหนึ่งในวิธีสอนของพระพุทธองค์ ในพระไตรปิฎก ท่านบันทึกกวีนิพนธ์ของพระพุทธองค์เอาไว้ กระจายอยู่ทั่วๆไป แต่ที่จัดเป็นหมวดเป็นหมู่เลย อยู่ในพระธรรมบท ถือว่าเป็นรวมกวีนิพนธ์ของพระพุทธองค์ มากกว่า 423 บท แต่ละบทล้วนไพเราะเพราะพริ้ง งดงามทั้งคำ และงดงามทั้งความหมาย เช่น บทหนึ่งบอกว่าใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จมาจากใจ ถ้าใจดีก็พูดดีและทำดี และเพราะการพูดดีทำดีนั้นสุขก็ตามติดตนดังหนึ่งเงาตามตัว ในเมืองไทยของเราพระเถระที่ใช้กวีนิพนธ์เผยแผ่ธรรมะได้ผลที่สุด ไม่มีใครเกินหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ เพราะว่ากวีนิพนธ์ของท่าน อาจจะมีมากมาย หลายพันบท แต่บทหนึ่งที่ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศเลย ดังยิ่งกว่ากวีนิพนธ์ของกวีซีไรต์ซะอีก นั่นก็คือบทที่บอกว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเอ๋ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง พระอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าศิลปะเหล่านี้คงจะเป็นอาหารทางจิตวิญญาณได้บ้างตามสมควร ใครจะเก็บได้มากจะเก็บได้น้อยทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพในการเก็บรับซึมซับและการตีความของแต่ละคนขอเจริญพร
ตลอด 35 ปีแห่งการเดินทางเคียงข้างผู้ใช้บริการ ทางยกระดับอุตราภิมุขที่บริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน ภายใต้สโลแกน ทางเลือกที่เห็นค่าเวลาของคุณ พร้อมให้บริการด้วยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาบริการที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการให้กับผู้ใช้ทาง และยังคงเดินหน้าสานต่อภารกิจ เพื่อตอบแทนลูกค้าคนสำคัญ ฉลองครบรอบ 35 ปี DMT มอบเซอร์ไพรส์สุดว้าว ร้อนแรงทุกเดือน ภายใต้แคมเปญ 35 ปี DMT ขึ้นทุกวันเฮทุกเดือน โดยทุกการชำระค่าผ่านทางจะได้รับแต้มสะสมในระบบสมาชิก Line @ดอนเมืองโทเวแลกสิทธิ์ลุ้น iPhone 15 รุ่นล่าสุด และรางวัล Smart Gadget อื่นๆ 188 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาท จับรางวัลทุกสิ้นเดือนตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2566